เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชน ตั้งแต่มีการตั้งบ้านจนกระทั่งได้รับ ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลอำเภอจังหวัดและก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจในท้องที่ คลิปนี้ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาเลาะส่องยองยาม พี่น้องในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นอีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงถนนสายขอนแก่นไปกาฬสินธุ์พี่น้องก็สิเคยสัญจรผ่านไปมาเรื่อยอยู่ดอกครับ สิคุ้นหูคุ้นตากับชุมชนริมทางแถวนี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือบ้านท่าหินบ้านท่าสองคอนบ้านบึงเนียม ในอดีตก็เป็นหมู่บ้านตามรายทางธรรมดา ยังบ่มีความ สำคัญในด้านเศรษฐกิจ ผู้คนที่อาศัยในละแวกนี้แม้ว่าสิอยู่ในเขตของอำเภอเมือง แต่ชาวบ้านชาวช่องก็ยังถือว่ามีอาชีพหลักคือการเฮ็ดนา แต่ก็นับว่าพี่น้องในชุมชนแถบนี้เพิ่นอยู่ในเวิ้งบริเวณ ที่มีชลประทานเข้าถึง สามารถเฮ็ดนาได้ปีละ2 ครั้ง2 หน ก็เกิดเป็นต้นทุน ทางเศรษฐกิจในภาคครัวเรือน ของพี่ของน้องก็ว่าได้ เอิ้นว่าอุดมสมบูรณ์เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเมืองขอนแก่นพุ่นล่ะครับ มาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยความเจริญของเมือง ได้แผ่ขยายครอบคลุมออกมา กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดไปแล้วครับ ขั้นย้อนขึ้นไปจาก 40-50 ปีผ่านมา ความเจริญของชานเมืองขอนแก่นกะออกมาฮอดแถวบ้านมะขามบ้านแอวมองนี่ครับ ปัจจุบันนี่อาจลาด มาพี่ละครับฮอดแยกบ้านโคกศรีโอรส จนบ่เหลือร่องรอยความเป็นหมู่บ้านความเป็นธงให้ธงหน้าให้เห็น มีตั้งแต่ร้านค้าร้านขาย อาคารพาณิชย์ผุดขึ้น จนว่าเลยฝากพ้องสิจดเขตอำเภอเชียงยืนฝั่งมหาสารคามแล้วครับ สำหรับบริบทชุมชนที่นำเสนอสู่พี่น้องอยู่นี่ คือเขตท้องที่ของตำบลบึงเนียม จากประวัติความเป็นมาของตำบลเพิ่น นะครับ มี ผู้เว้าผู้เล่าไว้ว่า เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2457 มี ชายผู้หนึ่งชื่อนายเนียม เพิ่นเดินทางมาพร้อมกับสร้างพาย ได้แวะพักบริเวณ ที่เป็นที่ตั้งหมู่บ้านในปัจจุบัน เพิ่นเห็นสภาพพื้นที่ อุดมสมบูรณ์มีน้ำไหลผ่านก็คือลำน้ำพอง เพิ่นก็จังได้ถากถาง พื้นที่แล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้บริเวณบึงน้ำต่อมาสร้างพายของเพิ่นได้ตายลง ตรงบริเวณใกล้กับบึง ที่ตั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ได้เล่าขานกันมาปากต่อปากว่าสร้างตายที่บึงนายเนียม จากนั้นก็ได้ นำมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน ตามชื่อของนายเนียมที่มาอยู่อาศัยเป็นคนแรกในบริเวณนี้ บ้านบึงเนียมก่อนสิมาเป็นตำบลบึงเนียมนั้น แต่ก่อนอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลพลับ ต่อมามีความเจริญมากขึ้น การปกครองดูแลของตำบลพลับก็บ่ทั่วถึง จึงได้มีการขอแบ่งแยกออกมาเป็นตำบลบึงเนียม โดยการแยกตำบลครั้งแรกมีอยู่นำกันเก้าหมู่บ้าน จากนั้นชาวบ้านก็ได้ตกลงปลงใจกันเอาชื่อของบ้านบึงเนียมมาเป็นชื่อของตำบล เพราะว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากกว่า หมู่บ้านอื่นๆในจำนวน8หมู่บ้าน ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางชุมชนและก็เป็นชุมชนดั้งเดิม มีความเจริญและก็มีความหนาแน่นของ ประชากรมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆ หลังจากนั้นก็ได้แยกออกมาจากตำบลพลับเมื่อปีพ.ศ. 2528 หลังจากนั้นก็ได้ก่อตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2539 แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนสถานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเนียม มาเป็นเทศบาลตำบลบึงเนียม เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2557 ตำบลบึงเนียมตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวจังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวจังหวัดมากับประมาณ 12 กิโลเมตร มีอาณาเขตพื้นที่ติดกับพื้นที่ข้างเคียงฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับเขตตำบลโคกศรี ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตตำบลพลับ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลคูทองอำเภอเชียงยืน ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นตำบลบึงเนียมมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 25,770.625 ไร่ คิดเป็นตารางกิโลเมตรก็ได้ 41.23 ตารางกิโลเมตรครับ ซึ่งก็มีหมู่บ้านในเขตปกครองของตำบลอยู่นำกัน 12 หมู่บ้าน คือบ้านบึงเนียมหมู่ที่ 1 บ้านไข่นุนหมู่ที่ 2 บ้านดอนดูหมู่ที่ 3 บ้านบึงชิมหมู่ที่ 4 บ้านบึงสว่างหมู่ที่ 5 บ้านคุยโพหมู่ที่ 6 บ้านปากเปือยหมู่ที่ 7 บ้านสงเปือยหมู่ที่ 8 บ้านห้องเดือหมู่ที่ 9 บ้านท่าหินหมู่ที่ 10 บ้านดอนดูหมู่ที่ 11 บ้านสงเปือยหมู่ที่ 12 ส่วนพื้นที่ที่กำลังนำเสนอสู่พี่น้องอยู่นี่คือบ้านท่าหินและกะบ้านท่าสองคอน ถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของตำบลบึงเนียมครับ ได้พาพี่น้องมาเลาะมาฮู้เห็นความเป็นมาของชุมชนเพิ่นแล้วก็สิได้พังพายต่อละครับ ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ